เอาเอานอน เออโอเค เมื่อคืนก็อย่างนี้แหละ อย่าเรื่องมากนะอย่าเรื่องมาก นอนก็นอนด้วยกัน
มันเต็ม
ก็มันเต็มนี่แหละก็เกิดมาก็เกิดมาสองคนอย่างนี้แหละ
เออ งงอยู่
เออ เห็นไหมพี่พลอยไม่มีปัญหาเลยแต่น้องเพชรมีปัญหาจังเลย
มันจะเต็มอะไรนักหนา มันเกิดมาก็เกิดมาสองคน
เออเนี่ย เห็นไหม
จะเต็มอะไรอีก ตูดหมึก
น้องเพชร เป็นอะไรอ่ะ
นี่
เออขาลงเอาขาลงไป
เชียงเหมียงก็อายเด้อ
เรื่องมากเสียงเมียงมัดเมียง
เชียงเหมียงก็อายอีกเด้อเฮ้ยเจ้าเบิ้งคักเด้อ
เลี้ยงอันเนี้ย เออ
คักก็อายอีก
คักก็ไอ้แล้วหัวดีบ่คัก เดอู ไม่กินแล้วเนาะ ไม่กินแล้วใช่ไหม ให้ยายเก็บนะ โอเคค่ะ นอนเลยลูกนอนเลยอ่ะเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม เพชร อยากกินผม นอนดีๆ เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ไหว ป่าดิจิตอล <laughs> เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า หวานขับพะนะ <laughs> ขับขึ้นมาแหละ นี่ตั้งไหนเนาะนี่เรียกนอนสองคนพร้อมกันไหม มันก็ต้องจังซี่แล้ว สามมือนี่แหละที่เขานอนแบบนี้ หลับแล้ว ลูกข่อยหลับแล้วลูกข่อยหูคือหยังนี่ โอเคจ้า หลับแล้ว ค่ะ มา เอาอีกไหมล่ะลูก เอาอีกอ่ะ อ่ะ เอาอีกไหมย่าก่อน เอานี่ไงอ่ะ โอ้ไม่เอาเหรอโอเคโอเคโอเค ไม่เอาก็ไม่เอาเอ เอ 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 รับแล้วจ้าเพชรรับแล้ว นอนสลา รับตาแม่สิกอม แม่ไปนาหาป่ามาปอน แม่เลี้ยงมอนอยู่ป่าสวนมอน เอ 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 โอ้ มือไกวเปล แม่นี่สิเฮเพลง